มันไม่แน่น
อะไร
เสร็จละ
ในเวลาถอดเกงอย่างเงี้ย
ไปถอดเกงให้โซ่หน่อย
ก็จับอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวลองลอง
ก็ถอดไปเลยไป
โอ้โห ถอดไปเลยบ้าอะไร
ทำไมวะ
เฮ้ย
ไอ้บายไม่ได้
ไบร์ทมันโป๊โอ้ยนี่นี่
อ๋อไปไปไป
ไม่ใส่บ็อกเซอร์ไม่แค่นั้นเนี่ย
โซ่ทำไมเดินผ่าน ฝาพระโต๊ะ
ตลกอะชวนไปห้องน้ำ
ถ้ากลับมาแล้วเปื้อนที่โกรธนะโซ่
ไม่กดนะบายจับให้ด้วยนะ
ได้ เดี๋ยวเล็งให้ตรงเลย
ไอ้ม่วง โดนเล็งให้โตเลย
อะไรนะ
เกรียนอ่ะ อยู่ด้วยกันได้ก็เพราะมันเกรียนนี่แหละ
ดู ไม่เปื้อน
ตลก เนอะ ตลกอ่ะ
เดินฉี่ไงรู้ป่ะ
ลองทายดูเมื่อกี้ฉี่ยังไงทายแล้วทายทายทาย
ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่เหอะไม่ไม่ถ่าย ไม่ถ่าย
ทาย
ไม่ถ่าย
ถอดเกงได้เขาก็ยืนอย่างนี้
ทายทาย
จริงเหรอ
ไบร์ทถอดเกง
เดี๋ยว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 
รูซิป ไบร์ท
เฮ้ยไปฉี่ไม่ได้ว่ะโอเค
ไม่ถ่ายหยุด
ไบร์ทดึงหลังดึงเกงฮะปุ๊บตัว
โซ
มือมันเปื้อน
รู้ก็ไม่ต้องอธิบายขนาดนั้น
ดึงกางเกงไงลูก
แต่เกิดมาไม่เคยทำนะ
งาวะ
เพราะไม่มีคนทาเล็บแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม อะไรนะ
เรา อ๋อไม่เป็นไรเฮ้ยอ๋อขอ
เฮ้ย อ๋อไม่มีไม่มีลืมลืม ลาลาลูปเล็กแซก
ต่อไปเขาเรียกโซ่
เลอะไอโซ่
อืมจริงว่ะ
โซ่ต้องไปเอาไดร์เป่าเข้าใจไหม